เดี๋ยวนะครับรถยกล้อนะครับตอนนี้
ไอ้หวัง
ซาเล้งไปหน้าอีกเดินหน้าอีกเดินหน้าอีกโอเค
มันชอบขับรถ
โอเคนะครับรถซาเล้งนะครับตอนนี้ลอยครั้งหนึ่งนะครับดูนะครับ
เหยียบหมดไม่บรรยะบรรยัง รถความตั้งหลายตลบ
ลอยนะครับตอนนี้ขาลอยอยู่นะครับ โอ้โหตอนนี้คนขับสุดยอดนะครับ
เกือบเป็นศพ
ดูนะครับโอ้โห
มาแล้วหลายครั้ง
ไปเลยไปเร็วโอเคครับตามไปดูนะครับตอนนี้ขายังลอยอยู่ที่หนึ่งนะครับ
ดีบุญ ไอ้หวังยังช่วยไม่งั้นก็มวยมรณังไอ้หวังตายแน่ตายแน่
โอ้ยนะครับ คนขับนะครับชื่อคุณบอยนะครับ โอ้โหลอยลอย ลงข้างหน้านะครับยังไปต่อได้ขับไป
ไอ้หวัง
ตามไปติด
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่
ดูนะครับโอ้
ไอ้หวัง
ดูนะครับดูดูนะครับตอนนี้ยังลอยอยู่นะครับขับนะครับขับนะครับคลิปประมาณยาวนะครับตอนนี้
ไอ้หวัง อารมณ์มันร้อน ข้างคนเหมือนคนคลุ้มคลั่ง
โอ้ยสบายสบายชิวๆโอ้ยนะครับตอนนี้เอาไฟขาสองข้าง
เหยียบรถ
ดูครับตอนนี้ระยะทางนะครับ
ตะวิดตะวาด
อ่านะครับดูนะครับ
หักปาดหน้ารถก็ดัง
โอ้ สุดยอดครับ ดูนะครับ
ดีบุญ
โอ้โหสุดยอด
ไอ้หวังยังดี
โอ้ยกำลังควงควงโอ้
ไม่งั้นก็ที เป็นที่ต้องฟังไอ้หวังตายแน่ตายแน่
โอ้ลอยอีกแล้วครับ โอ้ย ดูดูนะครับนะครับล้อลอยข้างหนึ่งนะครับ
ไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
โอ้ยลอยตามไปควันขโมงเลยครับตอนนี้
ไอ้หวังมันชอบคุยโม้ คุยว่าอวดตัวเก่งจัง
โอ้ ดูเลยครับการแซงโค้งนะครับ
แทงไฮโล
โอ้ยตอนนี้
ก็เป็นลูกเดียว
ดูดูครับ
เต็งเอียวยังไม่ต้องฟัง
ยังลอยนะครับตอนนี้ โอ้ยโอ้ยลอยลอยขึ้นลูกแล้วนะครับตอนนี้
ไฮโลเปิดมากินเรียบไอ้หวังนางเงียบหมด
ไปเรื่อยครับ จากกล้องเราจับนะครับจับภาพจริงๆนะครับสดๆนะครับตอนนี้
ตังไอ้หวังตายแน่ ตายแน่
ดูนะครับ
ไอ้หวัง
โอ้โห
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
นะครับ
ไอ้หวังต้องมาเป็นทุกข์ หยุดลุก